ใช่
อ๋อ
ใช่ผมบวชก็หลวงพ่อเนื่องอุปชาหลวงพ่อทองวัดบางห้าม
อ่า
เป็นผู้สวดหลวงพ่อเก๋
ครับ ครับวัดปากน้ำวัดแม่น้ำอืม
วัดแม่น้ำ หลวงพ่อแก่นวัดลังกา
อ๋อ แล้ว หลวงหลวงพ่อหลวงพ่อเนื่องท่านสอนอะไรบ้างที่ที่ท่านบวช
ส่วนส่วนส่วนตัวนี่
ครับ
ผม ผมออกตัวเลยนะ
อ่า ครับ
ส่วนตัวนี่ไอ้ตอนที่บวชเนี่ย
อ่า
ผมแทบจะไม่ได้ศึกษาอะไรเลย จริงๆเพราะหลวงพ่อท่านคนเยอะ
อ๋อ
นะ หนึ่งเราก็ไม่เข้าไปวุ่นวายทำนองเนี้ยไม่ไม่ได้ไปได้
อืม ครับ
คือก็ไปดูห่างๆนะแค่นั้นเองไม่ได้ไปได้สัมไปได้พูดคุยอะไรต่ออะไรไม่ได้เลยไม่ได้ไม่อันนี้อันนี้ยอมรับด้วยว่า
ครับ อื ม แล้วที่อาจารย์เห็นเนี่ยอุอุคือว่า พระเดชพระคุณท่านท่าน เมตตาโยมทุกคนใครไปใครมาเราได้ยิน
ใช่ ใช่ใช่นั่นเราเห็นทุกคน
อืม ใครไปใครมาเราได้ยิน
ใช่ ใช่ใช่นั่นเราเห็นทุกคน
อืม อืม
เรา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 ไปเนี่ยแล้ว แม่มัน เดี๋ยวพี่สาวมันก็ไม่ดีต้องให้พี่สาว สาวเขา บ้านไม่ปลูกบ้านไม่มีเงินซื้อทุ่งซื้อที่ก็ได้จากหลวงพ่อนะ
อ๋อสาธุอืม
นะ นะจนมีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายเรื่องหลังคาอันนี้ผมรวบรัดหน่อยนะเพราะไม่ใช่เกิดกับตัว
ครับ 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 ครับ
พี่สาวกับพี่เขยมาขอมาหาหลวงพ่อ
ครับ
มาขอหลังคา
เหรอ
มาขอหลังคาเนี่ย
หลวงพ่อยังอยู่
เดี๋ยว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 ไม่ใช่มาขอทุนอีกหน่อยเพื่อจะทำบ้านให้เสร็จ
อื
แล้วหลวงพ่อท่านบอกชี้ไปที่โบสถ์
ม อ่า
หลังคากูยังไม่เสร็จเลยพี่สาวผมเลยถอยกลับ
เหรอ อ๋อ
พี่เขยด้วยนะเขาว่าเขาก็รู้ตัวแล้วว่าว่าเต็มที่แล้วว่าทำนองเนี้ย
ครับ อ่า อ๋อ
ประมาณนั้น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าเอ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 าเน้นเน้นเอากันเห็นกันเป็นลูกศิษย์เมื่อปีที่ที่ผมยังเด็กอย่างไรเนี่ย พี่แฟนผมนั่นแน่นอน
อ๋อ
ศิษย์เอกได้ใช้คำว่าศิษย์เอกได้
อ๋อ
ถ้าถ้า
ท่านยังอยู่นะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่บ้านอยู่เลยไปนิดเนี่ย
อ๋อ อ๋อแล้วปีประสบการณ์ยังไงอ่ะพี่พี่ชาย
โอ้ต้องให้เขาเล่าเอง
อ๋อต้องให้เขาเล่านะ
โอ้เขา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 ก็บอกเขาเอง
อาจารย์ เอ่อมีพระของท่าน
เอ่อพระ
พระของหลวงพ่อเนื่อง
มีฮะแต่ตอนนี้ผมไม่มีแล้วนะ
หมายถึงว่ามีพระของหลวงพ่อเนื่องเนี่ย
อืม
ประสบการณ์หรือที่ได้ยินมาหรือใครคุยให้ฟัง
อ๋อ ส่วนส่วนตัวผมนี่น่าสังกติ
อ๋อ
เรื่องมีราวนะแต่ว่ารายละเอียดที่รายละเอียดมันเยอะแต่ผมไม่อยากลงไปอ่ะ
ครับ มันมันปีไหนอาจารย์
ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
เหรียญรุ่นนี้
เรียนนะปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดพี่ชายให้มาว่า
อ๋อ รุ่นแรกของท่านนะ
อ่ารุ่นแรกเหมือนกัน
อ๋อแล้วรุ่นต่อมาหลังๆเนี่ย
ก็ ก็ปีหนึ่งสองหนึ่งสามอะไรพวกนี้
ก็มีประสบการณ์เหมือนกัน
เอ่อส่วนตัวส่วนตัว ส่วนตัวนะ
ครับ
ผมห้อยหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว เอาอันนี้เราไม่ต้องมาเทศพูดกันนะ
อ๋อ ครับครับ
นะผมก็จะใช้แต่น้าสังกติ
ครับ
ยุคนั้นนะ
แนวความคิดที่อาจารย์ได้จากหลวงพ่อเนื่องถ้าเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์เนี่ย
อืม อืม
ท่านอาจจะไม่ได้สอนโดยตรงแต่ว่าอย่างฝัน
ใช่
ใช่ไหมอาจารย์
ของผมนี่ได้จากผมนี่ได้จากฝันนะ
อ่าใช่
ผมได้จากฝัน
แล้ว ครับแล้วอาจารย์นำมาพัฒนาในชีวิตของเรายังไงอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ใช่คือเอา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 ตรงไหนเอาตรงไหนพัฒนาชีวิตต้องขึ้นต้นให้ผมนิดนะ
ก็อาจารย์ได้คาถามาแล้ว
อืม
และอาจารย์ได้พระมาแล้ว
อ๋อ
น้อมระลึกถึงท่านว่า
ครับ
มัน ใจว่าเราต้องทำอย่างไร
ใช่ ใช่ใช่คืออย่างที่ผมพูดอะตอนนั้นน่ะ
ครับ
ผมก็ศึกษาคิดด้วย
ครับอ๋อ
ก็มีหลวงพ่อด้วย
ไม่ไม่งงนะอาจารย์นะ
ตัวบางทีผมตอนนั้นผมก็งง ช่วงนั้นนะแถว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 ที่ผมไปอยู่นู่นน่ะผมใช้คำว่าฟางนนทบุรีอะที่ไหนมีงงมีงานนะ
<laughs> เออ ครับ ครับ อ่า
ผมก็ก่อนออกกันนี่แหละนะโมสามจบก็อย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยแล้วก็อรหังอุตตะนุตตะผมก็ไปเที่ยว
อ๋อ อ่า
นะแต่สถานที่ไปเกิดเหตุหลายๆที่เนี่ยผมก็ไม่อยากจะพูดถึง
อ๋อแต่ว่าแคล้วคลาดมา
ใช่ไหม เออแคล้วคลาดมาอย่างตรงข้ามกับ อ่า ห้างอะไรวะ ที่ที่ถนนวิภาวดีห้างแรก
เออ
แล้วแล้วที่แถวลาดพร้าวห้างอะไร
เดอะมอลล์เซ็นทรัล
เออเซ็นทรัลสมัยก่อนเซ็นทรัลจะมีบาร์ป่ะ
อ่า ใช่ใช่
แล้วก็มีสถานที่คืนนั้นก็พวกผมเนี่ย ก็ไปเที่ยวกันไปเที่ยวคืนนั้นพอดีมีมีการ
ครับ
ในร้านมีการ
โอ้
ตีกันชุลมุนเลยนะ
ครับ
แล้วสมัยสมัยนั้นที่ผมไปเที่ยวเนี่ยตำรวจเขาทำงานร่วมกับเขาเรียกอะไรฉลามเหรอไอ้หนึ่งสองสามอ่ะ
ครับใช่ใช่
เขาจะไปด้วยกัน
ครับ
ก็เกิดการตีกันอะไรกัน
อ๋อ
เขาไอ้ทางเจ้าของร้านเขาก็แจ้งตำรวจ
ครับ
ตำรวจก็มากับทหารเนี่ยมาถึงก็ปุ๊บปุ๊บพวกผมนี่โดยลูกพี่ผมอะแต่ลูกพี่ผมจะอยู่เปล่าทุกวันนี้เสียไปยังไม่รู้อะเขาก็บอกเฮ้ยพวกเราหลบไว้ไปเข้าห้องน้ำกัน
ครับ ครับ อ๋อ
รอดนะ
รอดก็คือแคล้วคลาดไป
ที่จริงมันต้องโดนหมดอะ
อ่า
สี่คนรอดหมดเลย นั่นรอดหมดผมก็ไปเข้าห้องน้ำกันแล้วก็มีคนบีบเช็ดเนื้อเช็ดตัวทำไม่รู้ไม่ชี้ไป
ครับ อืม
ที่จริงพวกผมต้องโดนด้วยไงแต่รอดไป
ครับ อาจารย์บอกว่าได้เข้าหลวงพ่อเข้าฝันเมื่อปีสองเก้า
เออ
เมื่อปีสองเก้า
เออไม่ใช่ไอ้เรื่องไอ้เรื่องเข้าฝันนี่น่าจะปีสองพันห้าร้อย
ปี
อ่า ยี่สิบถึงยี่สิบสองประมาณเนี้ยช่วงนั้นเกิดก่อนเกิดเกิดก่อนที่เราจะมาบวช
อ๋อ แล้วหลังจากนั้นเคยเข้าฝันเคยมีเรื่องการเข้าฝันนี้ไหม
ก็ไม่มีนะแต่เห็นฝันไปเห็นนะเห็นแต่ไม่มีอะไรนะ
อ๋อฝันเห็นปกติ
ฝันเห็นใช่แต่ไม่มีอะไรนะแต่ฝันบ่อยบางทีได้ว่าเอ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 าอายุทำไปทางหวยนะ
อ่า อ่า ครับ
นี่หลังโบสถ์นะอันนี้หลังโบสถ์
อ่า อ่า
แต่ตอนที่ว่าที่ได้ที่ได้คาถาไปช่วงนั้นก็ไม่ได้ฝันอะไรละ
อ่า อ่า
ค่อนข้างจะเป็นคนบาป
อ่า
ตัวนั้น แต่หลัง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 เนี้ยหลังจากบวชที่ค่อนข้างจะเป็นคือเริ่มรู้แนวทางตัวเองอะนะมันก็เลยได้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 พบบ่อย
อ่า อาจารย์ตัดสินใจ พอบวชปุ๊บ
เออ
ก็คิดว่าพุทธศาสนาแล้ว
แน่นอน
อ่า
แน่นอน มันมีเรื่องเรื่องที่เห็นกระตาแต่พูดไม่ได้
แล้วถ้าอาจารย์ อยู่ที่วัดจุฬามณีเนี่ยปฏิบัติยังไงอาจารย์ที่หลังจากบวชบวชได้กี่วันกี่เดือนหรือว่าเป็นพรรษาพันหนึ่งพรรษา
ผมบวชพรรษา พรรษา
โอ้ก็ได้รับกฐินด้วยอานิสงส์กฐินนะ
กฐินโทษทีผมไม่ได้
อ๋อ
ผมไม่เอา
อ๋อเหรอ
ผมคิดว่าผมไม่ได้พระไม่ได้อะไรนะตามภาษาผมไม่ไม่จำเป็นต้องรับกฐินคิดอย่างนี้
อ๋อ อ๋อยังมีคริสเตียนแทรกเข้ามาอยู่
ไอ้ตอนนี้ไม่มีแล้วไม่ได้คิดถึงแล้วตอนนี้ไม่ได้คิดถึงคริสเตียนแล้วมามาเจอหลวงพ่อนี่แหละเหมือนท่านทำให้เห็นว่ากูกูนี่ของจริงนะไอ้ทำนองเนี้ยต้องเดียว
คือคือ เอ่อ ผมคุยกับอาจารย์มาตั้งแต่ไปพบท่านอาจารย์ประดับที่วัดช่องลมอ่ะ
ครับ
ผมรู้สึกว่าอาจารย์พูดถึงหลวงพ่อเนื่องหรือว่าวัดจุฬามณีเนี่ยจะมีความรู้สึกอินเลย
ก็เรา
จริงจังเลยอ่ะ
โอ้ยเราเราถ้าเรามีพระเถรานุถาระไอ้นุเถระที่ ที่ทรงคุณวุฒิแล้วก็ทรงอภิญญานะผมใช้
อ่าอ่า
เราก็ที่เราพูดท่านเราพูดถึงท่านเราไม่ใช่ว่า เขาเรียกอะไรเอาคำสมัยใหม่เอ้ยไม่ใช่นะด้วยศรัทธาที่ที่เราเห็นที่เราเจอมาจริง
อืม ครับครับ
อีกเรื่องที่เจอมาแต่เราพูดไม่ได้ในที่นี้
ครับครับ
แต่ไว้หลังฉากนี้อาจจะคุยให้ฟังได้
ประมาณประมาณไหนอาจารย์
ประมาณประมาณเรื่องของ
พูดผีปีศาจ
ก็หลวงพ่อเนื่องท่านเก่งเรื่องอะไรกันนะ
อ๋ออาจารย์พูดแล้วผมเอาไปตัดก็ได้ตัดออกก็ได้
ใช่ไหม ไม่ได้เลยเดี๋ยวพลาดไปมันก็ไม่ดีเพราะผมก็เคยพูดไปแล้วว่าจะไม่เอามาพูดไม่ดี
อ่า อ๋ออ่างั้นผมผมไม่ได้ขออาจารย์คุยผมฟังเป็นสิริมงคลก็ได้อ่ะ
มันเป็นเรื่องไม่ดี